วายกฐินพระราชทานณวัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กรมชลประทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดพระธาตุดอยสะเก็ดตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายสุริยพลนุชอนงค์รองอธิบดีฝ่ายก่อสร้างรักษาราชการแทนอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีรองอธิบดีกรมชลประทานสำนักงานชลประทานที่หนึ่งโครงการชลประทานเชียงใหม่และหน่วยงานในสังกัดกรมชลประทานเข้าร่วมในพิธี
การถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมชลประทานได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันรวม สามสิบเก้า ปี ในครั้งนี้มียอดกฐินรวมกว่า สามล้านเก้าแสนบาท และมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านเชิงดอย ดอยสะเก็ดศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และโรงเรียนชลประทานผาแตกแห่งละ สองหมื่น บาทครับ